สวัสดีค่ะเลือกซ้อมแล้ว
มันมันมือหนึ่งมือเดียวเงียบ
เออ
โฆษณาพี่โฆษณา
มันเดี๋ยวให้มึงนะ มันมือเหมาบ่มือบ่เหมาน่ะบ่มัน
เมื่อบ่ได้ขายยาก
นางกาก
เพียคนมาในเบิ้งง่วนนี่นะ
เนี่ยมาเคลียร์เบียงนี่
<laughs> วัด
มันนั่งดมขี่อยู่หันตี
นั่งดมกี่บ่วันนี้นะครับครู่ไก่ผู้เลี้ยงหมูกระทะแกงเด็กหน่อยนะคะ แกงนกเอี้ยงโมง
ความจริงไม่ได้ดิ
นั่งนั่งกินตะวันนั่งกินกัน
นั่งก่อน
กินไหนมันแล้วจังไปหาอาบน้ำอู้จะตาม
ทีมงานนกเอี่ยงโมงกำลังงอกกำลังงอกถึงไหม
นี่ตีทีมงาน กินแล้วก็พาไปดูดฉี่เร็วๆ
ฮะ
โอ้เป็นตัวอยากให้
แม่
ไปดูดพุ่นละจุบสองจุบน่ะนะเพราะมันเบิด
เอาอะไรมาเอาเอาอัน
นี่นะกูกินอยู่ในเบิร์ด
จากเสียเบิร์ดค่ะ
เรากินขึ้นไหม
โทรศัพท์ไปไหนมา
เอาเลย
เนี่ย
เราเย็นเดี๋ยวคู่ขา
ตอนเจอนี่
เอาคือบ่เอาอันนั้นออกพลาสติกออก
ตักค่ะคุณแม่สื่อ
เนี่ย บอ
เอาใส่ยังสัตว์ที่กินหมูกระทะยังไงบ่เนี่ยปาดใส่ปากบ่
เหรอ
ปาดออกว่ะแล้วก็ยัดใส่ปากออกไอ้ขึ้นหนาวใช่ปะฮะ
แม่น
ไม่ได้ลาก
มาแต่
มาโหลดเฮ้นั่นหรอ
กินนี่ก็เหนื่อยเปล่าหลายแท้
มีแต่น้ำมันแหม
น้ำมันนี่คือมันเป็นอย่าง
แมนเห็นแล้ว
ไปลากตัว
สวยโฟมนะเธอ
น้ำมันออก
พ่อบอกกันมามีถ้วยพ่อไปเอาถ้วยให้ถ้วยอุ้ย
มันดีถวยโฟม
จานมีสมี
อุ้ยเอามาหลายเถอะ
เออแก
เขามาให้แม่
ดังไม่ใส่เนี่ย
เอากระถามที่ซื้อแหมเอาถ้าพ่อถามกับวีนเท่าบัดนี้เอา เออ
โอ้ยยัง
เป็นหยังคือศูนย์ศูนย์ในคู่มันบอกคู่บ่ปล่อยจักเทีย
บอดูในคน
คู่บ่ปล่อยจักเทียเต้น
บริดูในผู้ค่ะ
เต้นจักรอบมาเนี่ยเต้นจักรอบแล้ว เพลงเดียวนี่
ไม่คุณบอก ของแถม
กูลูกสี่เขาสื่อมาให้กูซ้ายสื่อไข่เขา
แกน้ำซุปได้ลูกเร็ว
เว้
สวย
ย <laughs> ตะอ่อนบ่มีบัวไส้เนาะ
กูมือนี่คือบ่มีเลยกูมือนี่เนื้อบ่หอมเลยอีหลี
เออ แม่นแล้วมันมาอาบน้ำมันก็เหม็นแหละเนาะ
เอาแม่เอา
<laughs> อาบน้ำบ้างแม่นบ่แม่นบ่บ่อาบน้ำแม่นบ่ลำดวนเธอบ่อาบน้ำติ
แม่ก็ อาบ
ไม่สบ่เสือ
แกดูลูกแกดู
แม่
มามา
โมเมนยังร่างกายนี่โมเมนอีเดจูเป็นลายตับ
โอ
กิน้หมูปิ้งอยู่บางคำเนี่ย
ย
อุ้ยตายแล้ว สอรี่
แอป
บ่แม่นนี่บ่แม่นเนื้อหมูค่ะเนื้ออีหอมค่ะ
ก็จะเจ็ดแก้ว
อีหอมอีหอมเป็น
เนื้ออีหอมหมาไม่ใช่จอนค่ะฮะ
ก้อนเจ็ดแก้วเคลียร์ไม่ได้แชร์ไปเลย
สองร้อยสองร้อยทวน เพราะว่าอันร้อนๆอาทิตย์ยี่สิบบาท
แชร์มามาเดี๋ยวมันแชร์ฉัน
โอ้ ว้า
เอาไม่ได้ย่างหรอกแค่แบบแม่แบบแม่แม่คายกิน
เอามานี่เอามานี่
ปิ้งมาแล้วนะหนึ่งพันบาทน่ะ
โอ้
บอกไงเนาะเขามีช่องแล้วเขาบอกไงเนาะ
เอออาจจะคนที่ตามหาคนหนึ่งก็จะเบาใหญ่เด้อ
อันหนึ่งในหากันแม่นกูละผู้หนึงนะหนึ่งในหากันแม่นฉันละผู้หนึง
อันนี้บอก
เอาไปต่อ
สิกินจังไดเอา
ของไผ่
พี่น้อง
ของไผ่นี่ต่อไผ่
หมูกระทะอีกแล้วพี่
เอามา
เอามาเอานี่ด้วย
น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ใครใครคือผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใด
ที่ว่า
วันนี้
นี่คู่ไก่
ที่
ป๊าด
ฟังบอที่ที่เพิ่นโอนเงินใหม่เนาะอาที่เพิ่นก็จะโอนเงินมาให้ทีมอาทีมนกเอียง
อ๋อ
เพิ่นโอนมาเองเพิ่นเอาโอนมาให้ทีมนกเอียงม่วงไง
มาจ้าที่ว่าคือมันเมาหาพันลูกชิ้นนั่นแหม่
นี่แหละก็เลยซื้อหมูกระทะซื้ออย่างต่างๆมาให้กิน
ฮะ
พี่จี
มีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อันมันเมาหาพันลูกชิ้นบอจ้า
อันนี้ถ้วยฉัน
ครับก็เลยก็เลยอ่าจัด
อันนี้ถ้วยฉันนี่
ตายคือกีด
นะครับ
ขอบคุณนะคร
เอามันคือเดิมเดียงัดาวนะนี่แม่
บขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ตีได้นั่นแสงเอาออกก่อนหมอนมันสี
เด้อเดียงดัง
อย่าง
เอา
มันควัน
มันมันสิได้กินบ่ม
เอาลูกเต้า
เดือดเตียงดังจังไหนตะของเอาเฮ็ดอันนี้แหม
หันมาขอบคุณเทศกรหมูกระทะ
เออหรอ
หนึ่งสองสามขอบคุณครับบุญ
ได้กินแล้วพี่น้องกินแล้วลูกเต้าอยากหมูกระทะก็เลยให้เพชรหมูกระทะจัดให้เลยมื้อนี้
มันตีไปนั่น
ทีมนี้มีแตะคนนี่
ว่าปกติว่าจะกินแตะวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนบ่
ก็เลยว่าถาน้องมานามาก่อน
หกเจ็ดคนจ้า
ไผอีกผู้หนึ่ง
เพื่อนๆนะคะที่คิดถึง
เออก็เลยว่าถาน้องมานา
เอาอีใส่ล่ะ
เพื่อนๆมาจากไหนพวกไก่
ทุกคนทุกคนมา
มาแม่มานั่งนี่นั่งนี่นี่
ถาถาปากลาก่อนแมันบอ
ก่อนถ่ายกินพร้อมกัน
มาถาน้องมานาก่อนก็เลยเออปรับปลื้มยินดี
จากไข่
ไปไทยเอ็มวีมาพร้อมก็เลยว่าคือว่า
เอาแม่เดี๋ยวใน
กินน้ำกันเนาะ
ไม่
ในมุมไหนล่ะ
ที่กินเนี่ยมันไม่ยังได้ดิ
เดี๋ยว
ถ้าเพลงออกมาต้องเปิดเพลงฟังคนละหนึ่งพันรอบ
เออ
แล้วก็จะเลี้ยงอีก
เออ
ถ้า
เออ
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวฉันจะเลี้ยงหมูกระทะของเธอเลย
บอเดี๋ยวเฝ้าเด้เติมเน็ตให้ก่อนค่ะ
เอา
เม็ดบะมี่บอก
ไม่คิดเลยว่าเจไม่คิดเลยว่าเจวาวาจะพูดคำนี้
ใช่
ยืนเติมได้อีหยังว่าป้ายว่งกับมี่พุ่น
โอ้ยไวไฟเคียงเดียวหมุนอยู่สามร้อยคนผู้เนาะ
โอ้ย
เอาแล้ว
แม่
ขอบคุณคร
งั้นโมขอับพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
บ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราเบาน่วงหัวมวนกันไป
กินแล้วลูกเต้า มีเมตตา
บ่มีเด้อบ่มีเด้อสิแบบว่ามามาโศกมาเสาอยู่นี่
ไอเอ็มพ่อยแล้วก็
ผู้ใด
ใครมาโศกมาเสานี่บ่ได้ดอกทีมเฮาเฮามักมวน
ไอ้พ่อยแอนไปทำตุลาอยู่เดียวกับมา
เอาเขาอยู่บ่
เป็นปูที่นอนค่ะ
ห่วยใจขึ้นหน่อยแต่
โอ้
ฮะ
ย แม่ถ้าเบิ้งมันเพิ่นกินอีแหละถ้าเบิ้งเพิ่นสิโยนให้ผู้อื่น
ถ้าเบิ่งเด้อว่าผักบุ้งผู้ใดสิอยู่ในห้องน้ำ
นี่
พี่เฮ็ด
เขียนซื้อไว้พร้อมเด้อลูกเขียนซื้อไว้พร้อมเด้อออกจากของผู้ใดนั่น
ผักบุ้งผู้ใดสิอยู่ในห้องน้ำ
เอาป้ายปักไว้พร้อม
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องไม่ใส่ยันหมูกระทะบ่เบิดไป
พอแข็งอยู่นั่น
เอาไปยังไม่ได้ตะเกียบ
ไอ้ยับออกกันลูกยับออกกัน
ได้ไป
ไปแล้ว
ยับออกกันเฮ้ยดีเฮ้ยดีออกกันก้อนจังยับก็ได้
มีใครยังมานี่นี่มานั่งนี่อีกอะไรได้นี่
ไปจะนั่งมองใด
มานั่งนี่
นั่งเลยนั่งใส่ก็ได้บริยากเขา
ไอ้ต่อดิ
โอ้ยนางหันบอกอุ้ยได้สองเต่า
ไอ้ตัวอาบน้ำอยู่
เชิด
เอา
ก็ดีใจ
พุ่นไปนั่ง เตาพุ่น เตาทั้งหลังพุ่น
มาอีหล่ะมาแม่
มามามา
มา
เดี๋ยวโมสาว
มาแล้วครบไป
ผมแล้วจ้ายังสาวยังสาวพร
ครบแล้ว
สาวพลอย
เออ เดี๋ยวสาว
เอาสาวพ่อยไปใส่
สาวไว้นอนกำลังกินเอา
นี่มานั่งนี่นี่มันยังเหลือคนนึงหน่อยมานั่งนี่ก็ได้ไหม
แม่ว่ากินดอกลูกมาก
อยู่น้ำเด้อ
เนี่ยป้าสิงดอก เออ
กำลังให้กำลัง
ดีบอกว่านา
แม่นะเขาบอกว่าหัวหน้ามันสิเสียหลายคนเขาว่า
ตอนรับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เมตตาสงสารทุกงานทุกโมงแต่งานสมัยเพียงทุกคนนะครับพี่น้องอันนี้การรายงานตัวไปแล้วซื้ออย่างซื้ออย่างพี่น้อง
เอาคือประเทศใส่ถั่วแล้วก็จิ้มเอา
เคยเบิ่งแต่แต่กิน
เพิ่นอาจจะไม่ค่อยหูจักโคงก็ได้
คือที่จิ้มได้แต่ของแถะ
เอากัน
จิ้มใส่เหมอะใส่เครื่องขวดบอสใส่ในละเครื่องขวดแล้วเธอก็เอากินอันนี้ โอ้ยบอกว่าใส่ถ้วยนะเครื่องขวด <laughs> มา มาแม่หยุดบอกว่าเอาเลยนะ หลายรอบแล้วนะนี่ <laughs> โอเค <laughs> เปลี่ยนคำเร็วอ้าวนี่ใครบ้านได้น้ำจิ้ม หาเบิ่งเด้อ
โทรศัพท์แล้วนี่ดีแม่นบอ
ของเข้าของเข้า
ของแดงคือโทรศัพท์ห้าง
ของเข้านี่
มีสอนบ่
นี่ของเฟซ
เดี๋ยวสอนไป
มาซองดีแท้
เดี๋ยวสอนไป
เครื่องมันบอก
เอาคนละคนละอัน
ฉันก็สีหิวแห้งอหลีฉัน
เอา
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ
มันเป็นไผ่
ลำดวน
อีงูเหลืออีหมานี่มันเป็นไผ่
สีออก
เอาน้องอันน้องฝ่ายไปใส่อะไรก็เบิ่งไม่กิน
เออ
ผู้ใดน้องไป
โอ้นายสิไปเซเว่นจ้ะ
เซเว่นเรา
กูอยากไปเซเว่น
กันว่าคัน
ไปอย่าง
ไปซื้อน้ำที่เซ
กินแล้วตั้งไป
เออก็ไปซื้อนะลูกไม่แคน
น้ำมีน้ำเอาน้ำไม่รู้
ฝนตกเนาะแม่
เออฝนตกเขาจะไม่ต้องกินเขากินมือไม่กันเลยดอกเอ้า
ฮะ
กิน
กินหมูกระทะ
กินนี่อย่าง
มันสิบ่แข่งบ่ครูมันสิบ่แข่ง
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทด้วยครับ ผมหมอโน่หัวมวนกันนะครับ
ดีตัวคนอะไรไปกินน้ำ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เดี๋ยวจะฝากให้บีดบีดถ่ายรูปให้เนี่ย
ผู้จัดการผู้จัดการ
หลายๆคนก็ถามหาน้องตอน้องตออาบน้ำอยู่ด้วยพี่น้องอยู่กับมานะครับนี่น้องตออาบน้ำอยู่ด้วยกับมา
หนึ่งสองสาม
ถามหาว่าบ่ครบที่
มันมีมือกด
เมื่อนึงเรียนเดินหอม
หนึ่งสองสาม
มงมงมงแต่ก็ยังงง
สละเนาะ
แต่ยังไปเสิร์ฟแก้วแก้วแก้ว
บอตื่นสามารถมีแต่เสียงนี่แหละซุ่มนี่แหละนางแวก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 อยู่บองนี่
แก้วก็เป็นเสียงนี่
เออ
เอามากันกินกิน
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สมีด้วยครับผม
แต่ว่าตอนนี้.